ผู้นำบราซิลประกาศไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต หกสิบเอ็ด คนจากเหตุเครื่องบินตกในเซาเปาโลนะคะ ขณะที่นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญเนี่ยระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวอาจเผชิญกับสภาวะหมุนแบบแบนก่อนเครื่องตกค่ะ นักข่าวและประชาชนร่วมสังเกตการใกล้กับจุดเกิดเหตุท่ามกลางสายฝน ระหว่างเจ้าหน้าที่ทยอยเข้าพื้นที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน และเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิต เพื่อนำไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลและแจ้งข่าวกับญาติต่อไป โดยลูอิส อินาซิโอลูลาดาซินวา ประธานาธิบดีบราซิลประกาศไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตเป็นเวลา สาม วัน ด้านหัวหน้าเจ้าหน้าที่
Sexta-feira, antes do, do voo com o incidente,
ปฏิบัติการ สายการบินโวพาส
essa aeronave envolvida fez outras duas.
แอร์ ไลน์ ซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องบินลำที่เกิดเหตุระบุ
Nós avaliamos a condição de gelo no local onde ele vai voar, na, na altitude que vai voar.
ว่าเครื่องบิน ได้รับการตรวจ สอบความปลอดภัย ตามปกติ
E hoje era previsto gelo, mas dentro das características aceitáveis é, para o voo, uma vez que nós estamos com uma frente.
ในคืนวัน เกิดเหตุ และไม่พบปัญหาทางเทคนิค ใดๆที่จะกระทบ กับการบิน นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการประเมินสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะการก่อตัวของน้ำแข็งระหว่างเกิดเหตุ ซึ่งในตอนนี้เจ้าหน้าที่พบกล่องดำแล้ว และกำลังสืบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ด้านผู้เชี่ยวชาญจำนวนหนึ่งที่เห็นภาพขณะเครื่องบินตกจากสื่อสังคมออนไลน์ ระบุว่าเครื่องบินลำนี้อาจเผชิญกับการหมุนแบบแบน ซึ่งเป็นสภาวะที่ปีกเครื่องบินด้านใดด้านหนึ่ง สูญเสียแรงยกและเริ่มหมุนรอบตัวเอง ก่อนที่จะตกลงพื้นแบบดิ่ง โดยสถานการณ์ในลักษณะนี้แทบไม่เคยสามารถกู้ได้เลย เครื่องบินลำนี้ออกเดินทางจากรัฐปารานามุ่งหน้าสู่เซาเปาโลพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ หกสิบเอ็ด คน ก่อนจะประสบอุบัติเหตุตกลงกลางย่านที่พักอาศัยในเมืองวินเยโด ซึ่งทำให้ทุกคนบนเที่ยวบินดังกล่าวเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ